สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ ช่วงนี้อาจจะรถเข้าเยอะนิดนึงนะครับ เข้าเร็วไปเร็ว <laughs> รถสวยๆมักจะอยู่ไม่นานครับผม วันนี้ผมมีจิงโจ้มานำเสนอกันนี่ทำไมต้องเรียกว่าจิงโจ้เหรอ เพราะว่ามันคือ Honda X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ คันนี้มาด้วยสีเขียว นะครับ สีเขียวแบบลายพราง เป็นสีเขียวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ จะเห็นว่าเป็นสีเขียวด้านนะ แล้วก็แอบมีสติกเกอร์เป็นลายพรางมาทั้งคันเลย อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับ ต้องบอกนี้นะ รถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เดิมเกือบจะทั้งคัน จะมีของแต่งอยู่แค่ น่าจะเห็นเห็นอยู่เนี่ยมีแค่อย่างเดียวแหละก็คือตัวปี๊บหลังนั่นเองนะครับ รถสวยมากนะครับ สวยไม่ว่ารถวิ่งโคตรน้อย คันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูเอกสารก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาดูที่รถนะ เอกสาร อ่าให้ดูนะครับ รถปี สองพันสิบแปด ในเล่มนะครับ จดทะเบียนเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสอง ก็คือปี หนึ่งเก้า รถปี สิบแปด ซื้อปี สิบเก้า ประมาณนี้แล้วกันนะ รถเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มเลยนะครับ ไม่ได้มีการ อ่าหลายเจ้าของเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ทะเบียนนี้ตั้งแต่กำเนิดเลยให้เลขนี้ด้วยนะครับ เก้า กพ แปดแปดแปดเจ็ด กรุงเทพนะครับ อ่าไฟแนนซ์มือแรก มือสองก็บุคคลก็คือคนที่จัดนั่นเองนะครับ ภาษียังไม่ขาด ถ้าขาดถ้าก่อนถ้าขาดก่อนซื้อผมต่อให้ ถ้าขาดหลังซื้อลูกค้าต่อเอง <laughs> ครับ นี่ภาษีก็เปียร้อยครับถูกมากกับรถไอตัว เจ็ดห้าศูนย์ นะ นี่หมดพฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ด้านหลังก็แค่โอนสิทธิ์จาก ไฟแนนซ์มาเป็นชื่อคนซื้อนั่นเองนะครับ เอกสารเล่มทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ พรบภาษีอยู่ครบนะครับ แล้วก็ กระเป๋าหนังนี่ยังอยู่ครบเลย X-ADV เนี่ยเขาดีนะเขาพรีเมียมมากเขาให้กระเป๋าหนังมาเลยนะ ใส่พวกเอกสารต่างๆนะครับ นี่มีบัตร Honda Safety Course นี่ให้มาสามใบ แต่ไม่พี่ก็คงไม่ได้ขับเลยมั้ง <laughs> หมดอายุไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีอายุแค่หนึ่งปี นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานอยู่ครบนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็สมุดรับประกันคุณภาพนะครับ เข้า service เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า ว่ารถเขาซื้อเดือนอะไร มันมีบอกอยู่ ปึ๊บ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  อยู่หน้าไหนเนาะนี่ นี่ วันที่ซื้อปีหกสองนะครับ ปีหกสองไปนับไปบวกเอาแล้วกัน ซื้อก็ซื้อปีหกสองก็คือหนึ่งเก้านั่นแหละโอ้ยยังไม่ได้เข้าเลยดีกว่า น่าจะยังไม่ได้เข้าศูนย์เลย เพราะว่ารถวิ่งมาแค่หกพันเองอะ อืม ยังไม่ได้เข้าจริงด้วย นะครับ รถยังไม่ได้เข้าศูนย์ service พันโลแรกเลยนะ กุญแจครบสองชุดนะครับกุญแจสำรองพร้อมกับบาร์โค้ดนะครับครบเอกสารครบตามนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตัวรถกันนะครับกุญแจรีโมทนะครับกุญแจเปิดกล่องกุญแจเปิดกล่องผมได้มาดอกเดียวนะเพราะว่า ลูกค้าทำหายไปดอกหนึ่งแต่ก็ไปก๊อปปี้ไม่ยากนะครับกล่องก็เป็นของ บี เอ็ม Motor นะครับเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับโคตรแข็งแรงแล้วก็ผมชอบนะมันกันน้ำได้ดีมากแล้วก็แข็งแรงข้างในบุหนัง แบบ สาม ดี มาแล้วนะครับก็กันรอยได้ในระดับ เยอะเลยทีเดียวตัวรัดสายยังอยู่มีช่องใส่เอกสารให้สองช่อง นี่สลิงเขาเป็นตัวนี้เขาเป็นสลิงเลยนะเขาไม่ได้เป็นเชือกนะเพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับกล่องนี้ก็มีให้มาเรียบร้อยแล้วถอดออกได้นะครับใช้กุญแจแล้วก็ถอดออกเก็บบ้านได้มาพร้อมกับแหลกแหลกรุ่นนี้ก็ยึด ตามตัวรถเลยนะครับไม่มีการเจาะยึดแต่อย่างใดนะครับมือจับท้ายยังเดิมยังอยู่นะครับ มาถึงเลขไมล์คันนี้ดีกว่า หลายท่านอาจจะอยากรู้แล้ว ปึ๊บ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า กิโลวิ่งน้อยโคตรโคตรอ่ะ มี G Mode แล้วนะครับ G Mode อยู่ด้านล่างนะนี่กดจะขึ้น G Mode ขึ้นมาก็ปรับตั้งได้ TractionControl ก็ปรับตั้งได้นะครับนี่คือโฉมโฉมใหม่ก่อนโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมมาเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นี่เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับ ชิวหน้าปรับได้นะครับปรับขึ้นลงได้จากตำแหน่งนี้ผมมีมือเดียวอาจจะลำบากนิดนึงนะครับเนี่ยปรับลงได้แล้วก็ปรับขึ้นได้ตาม step เขาแล้วก็ล็อกนะครับ รุ่นใหม่แล้วมี G Mode แล้วสภาพผมต้องบอกว่า คันนี้โคตรใหม่อ่ะดูพวกปุ่มต่างๆนะครับรถจอดในร่มอย่างดีนะตัวหนังสือยังไม่มีรางเลือนนะครับทั้งปุ่มสตาร์ทปุ่มเข้าเกียร์ต่างๆเนี่ย โคตรใหม่แล้วก็ดูช่องน้ำมันกันดูดีกว่านี่แล้วนะ เดี๋ยวอันนี้อ่าโป๊ะนี่ใหม่กิฟ ดูใต้เบาะกัน ปึ๊บไฟส่องสว่างมีให้นะครับนี่พรมใต้เบาะยังอยู่ครบภายในสะอาดสะอ้านโช้คใต้เบาะยังทำงานได้สมบูรณ์นะครับ กุญแจก็มีซิลิโคนกันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถโดยรวมสวยงามครับมี wrap ฟิล์ม ฟิล์มสี smoke ที่ชิลนะครับไม่ชอบก็ไปลอกออกนะครับไม่มีผลอะไรอยู่แล้วตรงนี้เป็นรถอันนี้เป็นชิลเดิมของเขานะครับรถใหม่แท้แน่นอนนะครับดูจากยางได้รถอาจจะปี สองพันสิบเก้า วันที่ออกใช่ไหมยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่ปี ยี่สิบสี่ ก็ สี่ ปีกว่าเกือบจะ ห้า ปีแล้วแต่สภาพรถต้องบอกว่าโคตรใหม่รถไม่มีร่องรอยการล้มแปะมานะครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ซีลโช้คสวยๆไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับหม้อน้ำใหม่ๆเลยเพราะว่ารถใช้วิ่งขี่เล่นนะไม่เคยไปลุยป่านะครับไม่เคยลุยป่าแน่นอนนะครับดูจากสภาพได้นะครับ สำหรับ ของแต่งก็ประมาณนี้นะ เอกสารก็ตามนี้ แล้วก็สำหรับเรื่องของราคากันบ้างดีกว่า ติ๊กตอก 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 สำหรับราคา Honda X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้นะครับ อยู่ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถ ปี สองพันสิบแปด จดปีออกรถปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เป็นรุ่นแท็ก มี G-mode แล้ว มี TractionControl นะครับ แล้วก็วิ่งน้อย หกพัน กว่ากิโล สีเขียวลายพรางทหารนะครับ สีเดิมจากโรงงานมีปี๊บหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว รถเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มนะครับ book service ทุกอย่างมีครบเหมือนตอนออกใหม่นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ เออ ลืมบอกเรื่องของตำหนิรถคันนี้ไป เท่าที่ผมดูเนี่ย ไม่มีรอยล้มก็จริง แต่ว่าอาจจะมีรอยตรงมือการ์ดมือนะการ์ดบางมือ เพราะว่ารุ่นนี้แฮนด์มันกว้างเนาะ บางทีขี่ในเมืองเนี่ยอาจจะไป โดนเฉียวโดนอะไรบ้างนิดหน่อยไม่เยอะนะครับ มือจับหลังนี่สวยเลยไม่มีรอยเลยทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ แล้วก็จะมีตำหนิอีกจุดหนึ่งเมื่อกี้เห็นนี่เบาะเบาะ เหมือนกับโดนบุหรี่ โดนอะไรไม่รู้อะแต่มันไม่รั่วไม่ซึมนะ แต่ว่ามันเหมือนกับมันมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้เราบอกให้ชัดเจนจะได้มีปัญหากันสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับตำหนิรถเนี่ยเราดูแล้วมีแค่นี้นอกนั้นสวยนะครับ นอกนั้นสวยอยู่นะครับสติกเกอร์เดิมอะไรเดิมอยู่ครบหมดนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ